เฮ้ ให้ตายสินายนี่เจ๋งจัง <laughs> เออ ฮะ โอ้
อืม
เอ้ยเอามือออกไปจากเธอนะ
ฮะ
เออ เออพระเจ้าเออ
เฮ้ยนายตามฉันมา
พระเจ้าพ่อคะได้โปรดอย่า
เออ
พ่อจะทำอะไรคะ
เออ
พาเขาไปห้องขังไงล่ะ
ฮะ อืม เฮ้เอ๊ะ เฮ้เอ๊ะ
นายเข้าไปเลย ดีขึ้นเยอะ <laughs> เอาละ โอ้
ไงคะพ่อนี่ของพ่อและชิ้นหนึ่งของพีโร่
ไงลิซ่าขอบใจนะ
หนูขออยู่ด้วยนะได้ไหมคะพ่อ
ไม่ได้ลิซ่ากลับบ้านเลย แล้วเจอกัน บาย
ขอชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ
ได้สิ
นี่
จริงๆแล้วฉันล้อเล่นนะ
โอ้โห
<laughs> ทั้งหมดนี่ของฉัน เอาโอ้โอ้ยไม่น่าลิซ่า โอ้
เอ๊ะครับ เรียบร้อย <laughs> พี่โร่จับลูกโป่งพวกนี้ไว้นะ
ลิซ่านั่นเธอนี่
ฉันจะพานายออกไปเอง
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ไม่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 นะ
พระเจ้าช่วย
โอ้เธอเก่งจังเลย อะไรเนี่ยโอ้ อะ
ไม่มีใครหรอเยี่ยม ฮะ อุ๊ย อุ๊ยตาย
พี่โรฉันจับตาดูอยู่นะ
ฮะ
โอ้ เอ้ยลิซ่าดูไม่ได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ แล้วก็เอากุญแจคืนมาด้วย รออะไรอยู่ล่ะ กลับไป ไม่มีหวังหรอกพี่โร
ฮะ ว้าฮ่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 า ฮะ เอ๊ะ
อ๋อ โอ้โห
เออฮะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
อุ๊ยโทษทีค่ะพ่อ
เอ้ยลูกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
พ่อคะปล่อยพีโร่เถอะค่ะ
เออ
ขอร้องละค่ะ
ไม่ลิซ่า อ่าฮะ มานี่เลย
ลิซ่า ที่รัก เออ เอ้ย
โอ้ย ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของฉันเอง
เยี่ยมเลยคุ้มเงินจริงๆ ไปกันเถอะลูกรัก
แต่ทำไมล่ะ อ๋อ ป้าป้า
คุณจำไม่ได้เหรอว่าวันนี้ฉันให้อยู่ดูแลลูกน่ะ
อือฮึ แน่นอน
สนใจหน่อยสิคุณลูกเราอยู่นี่นะ
เออ
ฝากหน่อยแล้วกัน
ฮ่า
ได้เวลาไปแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้ว นี่จ้ะ
เยี่ยม ของเล่นพร้อมแล้ว
แล้วนี่ก็น้ำดื่ม
เรียบร้อย
ขอให้สนุกนะบาย
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ฮะ
เออแฮ่ไปหาพ่อนะจ๊ะ
ลูกมาแล้ว พร้อมไหมเด็กน้อย
คราวนี้ให้ลูกเล่นเยอะขึ้นหน่อยนะ
ได้จะได้
โอ้ไม่นะ เออ
ไปสิ
ไม่
เล่นสกปรกเหรอได้
ฮะ
เอาไป
ขอบคุณนะ บาย
เฮ้ย หาอะไรอีก
ไง
โอ้เฮ้
สวัสดี
<laughs>
ใช่แล้วต้องขอบคุณผมทรงใหม่เลยนะเนี่ย ดูดีใช่ไหมล่ะ
ดูเล็บใหม่ฉันสิกำลังอินเทรนด์เลยนะเนี่ย
มันไม่น่าเบื่อไปหน่อยหรอ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วรอเดี๋ยวนะ มาสอดส่องกันหน่อยดีกว่า
น่าสนุกนี่
มาเร็วมา หืม
ป๊าป๊าผมขอเล่นหน่อยที่ป๊าป๊า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะลูก
ป๊าป๊าใจร้ายอ่ะ
เอออุ๊ย
โอ้ เฮ้ย นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย
เออเอาไปเลย
เย่ขอบคุณครับ
เออ
คุณ
เออขอโทษทีครับลูกผมทำน่ะ
คอปเตอร์กำลังบินครับดูที่
เฮ้ยของเล่นเจ๋งดีนะ
ฮ่าโอ้
ฮะ
ขอดูบ้างสิ
ความปลอดภัยต้องมาก่อน
แต่พ่ออะ
โอ้ยเดี๋ยวนะลืมไปได้ไงเนี่ย
เอ๋
เฮ้ย
แน่นอนต้องระวังเอาไว้ก่อน
ฮะเอาอีกแล้วตาฉันแล้ว
ต้องเป็นปราสาทที่ใหญ่แน่ๆ
ไม่ได้หรอกรู้นี่ซะ
พ่อคะ
ทำตามแผนนี้นะ
เฮ้เฮ้
โอ้ไม่ เฮ้อ เอาไม้พ่อแล้วดูนะ
โอ้ลูกรักของฉัน
ขอดูบ้างสิ
อ่าฮะป๊าป๊าดูสิผมอยู่สูงมากเลยนะ ช่วยด้วยช่วยที
ฮะ เสียงอะไรน่ะ
อ่าฮ่าป๊าป๊าผมว่ายน้ำอยู่เด็ก
เออ
เฮ้เฮ้
เออ
เฮ้ยเด็กอาจจะจมน้ำได้นะ
เออ
คุณเป็นพ่อใช่ไหมถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกครั้งเนี่ยผมจะ
เออ เออโทษครับโทษครับเออเข้าใจแล้ว เออ เออจังเหอะ
ไม่อยากเชื่อเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ป๊าป๊าตาผมแล้วอ่ะตาผมแล้ว
อื ม ฮะ
แล้ว นั่นของเล่นของใคร
อุ๊ย
เย่
<laughs> เออเห็นไหมทุกอย่างโอเคแล้ว
มาม่า
ลูกรัก
อ๋อ อืม
พอได้แล้วลูกรักเดี๋ยวเป็นหวัดนะจ๊ะ
โอ้โห
พอกันที
เออ มือถือฉัน เออโอเคงั้นมาห่มด้วยกันเลยดีกว่านะ เอออืม
พอได้แล้ว
ไม่มันอันตรายนะใส่เอาไว้เถอะน่า
เหรอก็ได้
ได้โปรด
เย้
ระวังหน่อยบ้าจริงระวังด้วย หอคอยคนนี้ควรจะอยู่ฝั่งขวา ฟังอยู่ไหมเอ่ย เยี่ยมยอด
ฉันซื้อเค้กมาและ
อือหือ
หืม
พ่อแม่ดูนี่สิ
ว้าวลูกรักเก่งมากเลย
เอามาให้แม่มามันควรอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย
เยี่ยมเจ๋งเลย
เยี่ยมเจ๋งเลย
ไม่ดีกว่า
ไม่เหรอ
เอาไหมผมไหม
ฮะ
อืม
ไม่มีทาง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย ไม่มีทางบอกว่าหยุดไง
โดน ซะ
เอ้า เออเจ็บจัง
พี่ ผมมีไอเดียแล้ว
มันน่าจะเป็น
อะไรน่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่เอานะ
งั้น
ฉันพร้อมแล้ว นี่
เออ
นี่ด้วยตัดแบบนี้
อ่า
เอ้า
แล้วก็ทำแบบนี้ เร็วสุดยอดและอร่อยด้วย
อ่า
โอ้ว้าว
กินให้อร่อยนะ
ว้าว
ดูดีนะเนี่ย
หืม
ทีนี้ก็ตาพ่อแล้วครับ
เออ เออ อืม
แล้วรู้วิธีทำอาหารหรือเปล่า
รู้สิ นี่ไง
แต่มันไม่ยุติธรรมนะ
รับไปสิ
ช็อกโกแลตเหรอได้เหรอ อืม
อ่า
อร่อย
แต่ได้ไง
คะแนนเป็นของ
<laughs> อ่า เห็นแล้วใช่เปล่า
รอบใหม่ ทำความสะอาด
รกจังเลย
อืม
เร็วเข้าพ่อพ่อทำได้
พ่อเหรอเออ เออเอ้ยคิดออกแล้ว ชิ้นนี้
แล้ว
เอามันมาอยู่ด้วยกัน
โอ้
แล้วก็เอาผมออกไป เออเสร็จแล้ว
โอ้
อย่างน้อย เราสามารถเขย่ามันออกมาและเก็บไว้ที่นี่ ปิดมาซะเออ
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำได้ดีมากครับพ่อ
แน่นอน พ่อเป็นพ่อเสียโอ้โอ้โอ้ โอ้ช่วยด้วย โอ้ เออเออ เออ
พ่อ โอเคไหมครับเนี่ย พ่อเป็นไงบ้างครับ พ่อตื่นสิ
เออเออ
โอ้
เออ
เดี๋ยวโชว์ การทำความสะอาดให้ดู เรียบร้อย
โอ้โห
ว้าวแม่เจ๋งเลยสุดยอดมาก และคะแนนครั้งนี้ก็คือ
เออ
เห็นหรือยังคุณพ่อ
เออ เอ้ย
โอ้
รอบต่อไปเดินเล่น
เดี๋ยวได้รู้เลย ย
ม เออ <laughs>
ระวังตัวให้ดีนะ
คุณก็ด้วย
ฮ่าฮ่ามานี่มา
โอ้
ไปไหนเหรอ
ขอลูกโป่งอันนึงค่ะ
อันนี้ครับ
มาดูสิว่าแม่ทำอะไรได้
โอ้เจ๋งเลย
ฮะ อะไร
<laughs> ทำได้แค่นี้เหรอ
อ๋อเหรอเอามาให้หมดเลยค่ะ
ว้าว ผมอยากได้
ฮะ
โอ้
ลูกรัก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มานี่มาลูก โอ้ เออ
ลูกรัก
คุณทำอะไรลงไปเนี่ยลูกเกือบลอยไปแล้วนะ
ฉันแค่
เฮ้ย ร้องไห้ทำไมล่ะลูกอย่าร้องนะไปตรงนั้นดีกว่า
คุณจะไปไหนน่ะ
ไปกันไปกัน
มาเด็กน้อย แต่แต่แต่กระโดด
ฮะ
<laughs>
เออ
เยี่ยมเลย
เออ <laughs> ไฮไฟหน่อย
ทำอะไรกันเนี่ย ไปล้างตัวเดี๋ยวนี้เลย ออกมาจากตรงนั้น แล้วไปอาบน้ำซะ
เธอคิดว่าไงบ้าง
ไม่ไป
<laughs> เออเราคือนางฟ้าในคน
<laughs> เราคือนางฟ้าในคน
ฮะ
<laughs> ได้คะแนนเป็นของ
ฮะได้ไงเนี่ย
ฮะฮ่าชนะแล้ว
ชนะเหรอ
ชนะแล้วชนะแล้ว
ฮะนี่มันวันอะไรเนี่ย
เหนื่อยจังเลยครับ ฮะผมไม่อยากซักครับ รอบต่อไป
ฮะคราวนี้คุณเสร็จฉันแน่
ดูดู
พร้อมนะ
เออ
คุณเอาเสื้อไปซะเดี๋ยวนี้
เออ เอ้ยซักยังไงเนี่ย โอเคใส่เข้าไปทีนี้
ทีนี้อะไร
อย่างกับยานอวกาศเลยแฮะ เออปุ่มเต็มไปหมดเลย เออ
ทำไม่เป็นหรอ
เออแป๊บนึงนะเห็นกดนี่และ นั่น
ฮะ
เออได้แล้วเออเออ
โอ้ ฉันไปล่ะ
เอออยู่นะ คุณอยู่นี้ไหมเนี่ย
พ่อ แม่
คนทำอะไรลงไป
เออ แล้วก็ขันตรงนี้ นึกนั่นอะไรนะ โอ้ฉันติด เออ ทีนี้ก็ขันตรงนี้นิดหน่อย และเรียบร้อย ปิดซะ แล้วก็เสร็จแล้ว
เอ้าไหนดูหน่อยซิ
เสร็จแล้วล่ะ ลองดูสิ
ขอฉันเช็คก่อนฮะมันไม่ทำงานนี่
ทีนี้ล่ะ เป็นไงบ้าง
ความผิดคุณนั่นแหละ คนทำพังไปล้างมือซะ
เออ
ฮะ
แม่ครับเสื้อผ้าผมสกปรก
เดี๋ยวแม่ซักให้นะลูก ฮะ
แต่แม่จะซักยังไงเหรอครับ
ฮ่า โอเคเอาทั้งหมดใส่ในนี้มาเริ่มกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปซะชิ้นนี้และนี่ เปิดมันใส่เสื้อผ้าเข้าไปปิดซะเลือกโหมดเริ่มซักผ้า แล้วก็รอฮ่า
ว้าวสะอาดจังขอบคุณครับแม่
ฮะได้ไงเนี่ย
ตอนนี้คะแนนคือ
เออเท่ากันสินะเนี่ย
ฝันร้ายอ่ะรอบต่อไป
จะอ่าน
โอ้
จะอ่านเล่มไหนดีลูกรัก
เล่มไหนดีลูกรัก
นิทานไหม
เออไม่เอาอ่ะ
ไม่หรอ
เสร็จละตาผมละ เรื่องผีไหม
ไม่เอาเรื่องผีแล้ว
พี่โร่ไปให้พ้นเลย
เฮ้ย ไม่ไป
ฮะ
เฮ้ยเออ โอ้ย
พ่อแม่หยุดนะ
เออลูกรัก
ลูกรัก
ไม่ต้องแข่งกันแล้ว
โอ้เด็กน้อย
เออลูกพ่อ
กอดกันหน่อย
เออ
ไหนกอดหน่อยสิ
เออไหนก่อนหน่อย เออ
โอ้
<laughs>
พ่อแม่รักลูกมากนะจ๊ะเด็กด
นะสุดีๆเลยล่ะ มา เงียบๆนะ ไปกันเถอะ เกือบเสร็จแล้ว
อ่ะนี่ค่ะที่รัก
และก็เรียบร้อย
ว้า
นะไหนขอก่อนหน่อยสิที่รัก
ว <laughs> ดูดีมากเลยพี่โร่
อ่า
จ้าจ้าฉันรู้วันนี้สำคัญสำหรับฉันมากเลยล่ะ
อืม
ใช่เธอพูดถูกเลย
อืมอืม
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะไม่ฉันไม่เห็นด้วย
อืม อืม
จ้ะเดี๋ยวต้องไปแล้วล่ะ โอเคแล้วเจอกัน
โอ้
อ่ะดูดีเลยล่ะ แต่ต้องรอจนกว่าจะถึงตอนเย็น
อืม อืม อืม
ป๊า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 
อ่าฮะทีนี้ก็เหลือแค่ป๊าป๊ากับเด็กน้อยแล้วสิ
ป๊าป๊าดูจีป๊าป๊า
โจมตีเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเลย
ป๊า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 ขอกลับหน่อยนะ
โอเคเลยลูก
ป๊าป๊าดูจี
โอ้ไม่นะช้าหน่อยช้าหน่อยลูก หยุดหยุดโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวลูกจะได้รู้ว่ามันสนุกแน่
เย่เย่เย็นเย็น ป๊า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 
รอป๊าป๊าแป๊บหนึ่งนะ ต้องแบบนั้นแหละ เอาแรงอีกไหม
แรงเลยป๊าป๊าแรงแรงเลย
โอ้โอ้ไม่นะ เออ ทำดีมากลูก งอมงอม งอม งอม ฉันยังไม่อยากให้มันหมดเลยอ่ะ บางทีน่าจะมีเหลืออยู่นะ ไหนดูสิ โอ้แม่เจ้า ฉันต้องได้กินมัน
โอ้ย ป๊าป๊าตัวผมจะแตกแล้วอ่ะ ป๊าป๊า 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 โอ้
โอ้
ผมคือโจรสลัดโอ้โห
ฉันพร้อมสำหรับตอนเย็นแล้ว พระเจ้าคนสวยนี่ใครกันนะ นี่มันอะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมคือโจรสลัดมาม่าดูจี้ โอ้ย
เฮ้ย ทั้งสองคนอีก1 ชั่วโมงแขกก็จะมาแล้วนะ